รีวิวที่แบบคนที่เคยทำที่นี่แบบแทบจะร้อยละเก้าสิบเลยมั้งที่บอกว่าไม่เจ็บหรือแบบเจ็บแค่แบบนิดหน่อยจากคนที่แบบขี้กลัวมากๆมาทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่เจ็บจริงๆคืออยากได้หน้าอกที่เป็นธรรมชาติคือให้มันพอดีตัวเรารู้สึกว่าแบบเราต้องใช้แบบใช้ร่างกายทุกวันถ้าเราแบบใส่ใหญ่มากเกินไปทำให้แบบการใช้ชีวิตประจำวันของเรามันมันก็จะลำบากขึ้น
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับรายการ
ับ
Daily Review ที่ Dreamclinicth กันนะคะ เราก็มีเคสจริงจากคนไข้จริงของคุณหมอทรงยศมาให้ดูกันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้เป็นการเสริมหน้าอกที่เรียกได้ว่าก็ไซส์พอดีตัว สิบมินิที่แบบมาแรงแล้วสาวๆช่วงนี้คือชอบมาก
ติ๋วนะคะก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะแล้วก็ทำอาชีพเป็นเอ่อธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ค่ะ อืม ก็คุณติ๋วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะท่านหนึ่งที่แบบว่าสนใจเรื่องการทำหน้าอกเนี่ยเพราะอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆเรามีเหมือนเป็นปมแหละว่าเป็นคนเป็นคนตัวเล็กมีก้นแต่เหมือนเราแบบเราขาดหน้าอกไปเวลาเราแบบเราจะใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเราใส่บิกินี่อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะข้างบนเราก็จะไม่กล้าโชว์
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่มั่นใจในหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนอ่ะแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยที่เนี้ยเพื่อนเขาอีกทีอะค่ะสองสามคนทำที่เนี้ยสวยทุกคนเลยคือแบบ
อืม
ได้ทรงธรรมชาติแบบแบบมันแบบมันโอเคมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วเขาก็ส่งรูปเพื่อนเขามาดูด้วยแล้วก็เลยเข้ามาดูเองมาดูรีวิวเองดูเยอะมากคืออ่านแบบจนกลับไปถึงตั้งแบบปีแบบปีเก่าๆอ่ะรู้สึกว่าอ่ะคุณหมอแบบน่าเชื่อถือคือบอกเลยว่าแบบถ้าเป็นที่อื่นอาจจะแบบว่าทำศัลยกรรมอย่างอื่นร่วมด้วยอันนู้นนี่นั่นแต่แบบอย่างของคุณหมอทรงยศคือแบบคือโดดเด่นเรื่องหน้าอกเลยคือหน้าอกเลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันแบบเหมือนเราจะกินข้าวมันไก่เนาะถ้าเราไปซื้อกินแบบกินตามแบบร้านอาหารตามสั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ อืม
มันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบร้อยเปอร์กับข้าวมันไก่แต่พอแบบกับคลินิกที่ทำหน้าอกโดยเฉพาะเลยค่ะมันแบบมันรู้สึกว่าเออมันมันต้องได้แบบมาตรฐานและคุณภาพที่แบบอย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมจริงๆสนใจมานานแล้วแต่กลัวเรื่องความเจ็บ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วตัวความเจ็บนี่แหละเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้ทำให้เราไม่กล้าสักที
อืม
จนจนเราก็อ่านจากรีวิวนี่แหละค่ะทุกคนแบบรีวิวที่แบบคนที่เคยทำที่นี่แบบแทบจะร้อยละเก้าสิบเลยมั้งที่บอกว่า ไม่เจ็บหรือแบบเจ็บแค่แบบนิดหน่อยคือแบบเอาง่ายๆคือไม่เจ็บอย่างเงี้ยจนเรามาได้มาทำเองเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เจ็บจริงๆจากคนที่แบบขี้กลัวมากๆกลัวแบบขี้กลัวแบบร้อยเปอร์เลยอะค่ะก็แบบ
อืม อืม
มาทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่เจ็บจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยแบบอาจจะเป็นเพราะเทคนิคที่คุณหมอเลือกเลือกทำให้เลือกใช้ให้มันแบบมันมันมันเอื้อมากับให้ลูกค้าให้ให้ลูกให้คนไข้แบบว่าไม่เจ็บอะ
ค่ะ
ก็ตอนมานี่มีเนื้อนมเดิมอยู่นะ พอสมควรเลย ข้างหนึ่งร้อยเก้าสิบข้างหนึ่งสองร้อยยี่สิบข้างซ้ายจะใหญ่กว่าข้างขวานิดนึง
อืม
ค่ะ
แล้วกระดูกหน้าอกอ่ะกว้างต่างกันเป็นเซนเลยนะครับข้างข้างซ้ายใหญ่ที่หนักๆเลยจริงๆก็คือว่า
อ่าค่ะ
นมมันออกข้างครับ
ค่ะ
อืม
หัวนมมาอยู่ด้านข้างเลย เกิดจากอะไรครับก็คืออันนี้คือกระดูกอกไก่เป็นค่อนข้างเยอะกระดูกอกไก่คือกระดูกที่นูนอยู่ตรงกลางเนี่ยนูนออกไปคนทั่วไปเนี่ยมันจะต้องลาบๆอะเนาะแต่ถ้ากระดูกนูนเนี่ยปัญหาก็คือนมเราจะออกข้างเต้านมหัวนมออกไปอยู่ข้างหมดยิ่งใส่ใหญ่ก็ยิ่งออกข้างไปยิ่งไปใส่ใต้กล้ามเนื้อก็อยู่ยิ่งออกข้างอะเนาะอันนี้ก็มีทริคก็คือใส่เหนือกล้ามเนื้อ
อืม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คนที่เป็นอกไก่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาว่ามันจะนูนไม่เท่ากันหรอกสองข้าง
อืม
ซึ่งก็เป็นจริงเลยของเราเนี่ยนูนอยู่ข้างหนึ่งด้านซ้ายมันมากกว่าข้างขวา
ค่ะ
เออหมอก็ต้องวัดว่าเราจะใส่ซิลิโคนความกว้างไม่เท่ากันซิลิโคน Motiva นี่มีสี่โปรไฟล์แม้ว่าจะ ซี ซี มันเท่ากันสองร้อยสามสิบ ซี ซี เท่ากันมันก็เลือกได้ทั้ง full demi
อือหือ
mini corset เนี่ยนะมีสี่โปรไฟล์เนี่ยนะเราบอกว่าอยากได้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
cup B ถึง C ประมาณนั้นนะนะ
ค่ะ
เลือกมาแล้วให้สองร้อยสามสิบ ซี ซี เท่ากันแต่สองข้างอ้าวคนละโปรไฟล์หมอเลือกข้างหนึ่งเป็น demi อีกข้างหนึ่งเป็นมินิเพราะว่ากระดูกเรามันไม่เท่ากันโครงสร้างมันไม่เท่ากันหมอก็ต้องเลือกโปรไฟล์ที่ต่างกันเพื่อที่จะทำให้มันพอดีกับตัวหน้าอกเรามากที่สุดนะครับสุดท้ายก็เราเลือกสองร้อยสามสิบนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าจะทำใหญ่กว่านั้นหมอก็ว่ามันก็จะค่อนข้างจะอาจจะเกินเกินตัวเกิน
ค่ะ
ค่ะ
ตัวไปใส่สองร้อยแปดสิบแต่เป็นทรงพุ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า
อืม
เนื้อเราก็ไม่ได้เยอะมากกลับมาที่น้ำหนักติ๋วน้ำหนักสี่สิบเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ค่ะ
บีเอ็ม
ค่ะ
ไอ ประมาณสิบแปดเนื้อด้านบนก็มีอยู่ประมาณสักสิบห้า
ค่ะ
มิลลิเมตรก็ถือว่าไม่ไม่ได้เนื้อน้อยมากถ้าจะเอาธรรมชาติกว่านี้ก็คือเป็นไฮบริดเนาะฉีดไขมันร่วมด้วยแต่ว่าถ้าไม่ฉีดก็ยังพอได้แต่อย่าใส่ใหญ่มากเกินไปเพราะมันจะเป็นบล็อกแนะนำสองร้อยสามสิบ ซี ซีนี่แหละถ้าอยากได้ครับประมาณ สี่เนี่ยนะครับ
ค่ะโจทย์ของเราอะที่ต้องการย้ำให้เพื่อนๆฟังอีกหนึ่งครั้งคืออยากได้หน้าอกที่เป็นแบบไหนนะ
คืออยากได้หน้าอกที่เป็นธรรมชาติคือให้มันพอดีตัวเรารู้สึกว่าแบบการที่เรามีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันลำบากเพราะว่าเราต้องใช้แบบใช้ร่างกายทุกวันใช้ร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบถ้าเราแบบ
อืม อืม
ใส่ใหญ่มากเกินไปมันก็มันก็แบบทำให้แบบการใช้ชีวิตประจำวันของเรามันมันก็จะลำบากขึ้น
ในวันปรึกษาเนี่ยคนไข้ก็มีโอกาสได้คุยเนาะได้สอบถามคำถามอะไรต่างๆกับคุณหมอคราวนี้ความกังวลมันเริ่มดี
ใช่ค่ะ
หายไป
อาจจะเป็นเพราะว่าเราขี้กลัวนี่แหละเราต่อให้เราจะอ่านรีวิวมาเยอะขนาดไหนเราก็ยังมีเราก็ยังกลัวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนจนแบบพอแบบมาที่คลินิกแล้วอย่างเงี้ยก็จะได้พี่ๆอ่ะช่วยมาคือพี่ๆทุกคนก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้องพี่ๆน้องๆทุกคนก็คือช่วยแบบมันไม่เจ็บมันแบบเอ้ยเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ความกังวลของเรามันแบบมันมันลดมันลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอวัดละเอียดมากยังถ่ายรูปให้แฟนดูเลยว่าคือหน้าอกคือมีแต่แบบเมจิก
อืม ค่ะ อืม อ่า
ใช่มีแต่เมจิกคือแบบแทบจะทุกแบบทุกเซนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณหมอ
ค่ะ
เออก็
วัดละเอียดมาก
มีการเปลี่ยนไซส์อีกนิดนึงด้วยตอนอ่าเปลี่ยนโปรไฟล์อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ มาแบบคุณหมอก็คือเอาจนแบบมันเป๊ะอะคือมาเปลี่ยนแบบจนก่อนจะขึ้นเขียงแล้ว <laughs> ก่อนจะแบบผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะก็มาเปลี่ยนแบบให้มันโอเคที่สุด
อืม
ปรับให้มันพอดีที่สุดเพราะว่าเราวัดเป็นมิลลิเมตรเลย
ใช่ค่ะคุณ
ใช
สอง
หมอวั
่
ข้างมันต้องแบบใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ดละเอียดมาก
อืม
นะ ข้างหนึ่งเป็น Demi นี่ก็คนก็ใช้กันทั่วไปแต่อีกข้างหนึ่งเป็นมินิเนี่ยคือเป็นไซส์พิเศษอย่างเงี้ยทาง
ค่ะ
Dreamclinicth เนี่ยก็ก็มีแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นไซส์พิเศษนะนะ
ข้อดีของที่นี่เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่า
เออเออเออ
คือมีมี choice ซิลิโคนให้เลือกแบบเยอะมากทำให้ตอนที่แบบคุณหมอเลือกให้เราอ่ะมันมันสามารถทำได้แบบไว
อ่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแบบ
าถึงแม้ว่าบางทีมันมันไม่มีหมอก็จะสั่งอะสั่งเขาผลิตนำเข้ามาเลยเพราะว่าทำอะไรให้มันพอดีที่สุดสวยที่สุดอะเลือกอันนั้นดีกว่า
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนก็ใช้ซิลิโคนรุ่นมินิกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เออเด
ค่ะ
เพื่อที่มันทำให้มันพอดีกับเราได้ได้มากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะครับ
มี่ คือไม่ใช่ทุกเคสที่จะมีโอกาสได้มีการเปลี่ยนซิลิโคนหน้างานเนี่ยต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเออไม่ใช่ทุกเคส
ก็พยายามจะไม่เปลี่ยนพยายามจะไม่เปลี่ยนหน้าแต่ว่าก็ถ้ามั่นแบบวัดแล้วมันดีขึ้นอ่ะทำ
อืม ใช อืม
ทำอะไรได้ดีกว่านี้ก็ก็จะทำให้ทุกวิถีทางนั่นแหละครับที่จะทำให้ให้มันเป๊ะที่สุดให้มันดีที่สุดให้มันเข้ากันได้มากที่สุดนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืมแล้วก็ในเรื่องของหลังผ่าตัดล่ะเป็นยังไงบ้างคุณติ๋วดูแลตัวเองยากไหม
ความเจ็บอะไรที่แบบว่าเรากังวลจริงๆเลยเรื่องสิบล้อทับขนาดนั้นนะ
ตอนหลังผ่าตัดประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันแรกอาจจะเพราะว่ามันมีด้วยความว่ามันมีสายเดนนะคะคือแต่ว่าตัวสายเดนอ่ะคือช่วยช่วยบรรเทาความเจ็บได้เยอะมากจริงๆ
อืม อืม
อันนี้อันนี้คือสัมผัสมาด้วยตัวเองเลยมันอาจจะดูแบบรำคาญนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบบเหมือนติดกับเราไปแบบหลายวันนิดนึงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันทำให้ความเจ็บมันมันไม่ค่อยมีค่ะมันมีแค่ถ้าถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บค่ะมันมีแค่อาจจะความรู้สึกรำคาญเฉยๆที่เราต้องคอยพกไว้เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่อาจแค่ประมาณหกวันเองอย่างเงี้ยค่ะแบบหกวันแล้วพอแบบถอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อือหือ
อันนี้นานกว่าปกตินะหกวันเนี่ย
ใช่
คือจริงๆแล้วคุณติ๋วเขามีปัญหานะเลื่อนผลเลื่อนเนี่ยเขาไม่ได้ปกตินะ
<laughs> อ่าค่ะ
อืม
เพราะว่าค่า
ใช่
พี ที ที เขาสูงนะค่าการหยุดเลือดเขาไม่ได้ปกตินะอ่า
ค่ะ ใช่การหยุดเลือดไม่ไม่ปกติแล้วแต่ว่าก็ยังแค่หกวันอย่างเงี้ยค่ะก็
อันนี้ เออเออแต่ถ้า
อืม
แต่แต่มันดีมาก
ไม่ใส่เนี่ยจะมีปัญหาต้องบอกไว้เลย
ใช่แต่ใส่อะคือดีดีมากๆค่ะคือรู้สึกว่ามันมันทำให้แบบมันทำให้แบบความเจ็บไม่มีแล้วมันหายเร็วใช่ค่ะ
เออ หายเร็วแล้วก็ไม่ช้ำไม่เป็นรอยเขียวช้ำนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ไม่เป็นรอยเลยถ้าแบบเรื่องเขียวเขียวม่วงอะไรคือไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยตัดอย่างแบบตอนทำจมูกมายังเคยมีบ้างนะคะแต่ทำหน้าอกไม่มีเลย
อ่า อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็คนไทยมีปัญหาเยอะเนาะไอ้เรื่องเลือดหยุดช้า
ใช่ค่ะ
ทั้งจากวิตามินทั้งจากโรคเลือดเองเนาะคนไทยเป็นทาลัสซีเมียกันเยอะนะทาลัสซีเมียเนี่ยทำให้เอ่อการแข็งตัวของเลือดมันไม่ดีนะ
ค่ะ
หลายๆคนคือคือตับหรือตัวม้ามทำงานเยอะกว่าคนปกติ
อืม อืม
นะครับมีทั้งซีดแล้วทั้งเรื่องเรื่องเลือดไม่แข็งตัวมีปัญหาเนี่ยที่นมอักเสบนมเน่าหรือพังผืดกันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้มาก่อนหรือว่ามันโรคมันซ่อนอยู่ในในร่างกายเราเราทุกคนก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดีแต่พอหลังทำเนี่ยอะไรที่มันเจ็บป่วยมันก็จะผุดกันขึ้นมา
ค่ะ ใช่
อืม
เนี่ยถ้ามันมีสายระบายเลือดเนี่ยมันก็ทำให้ถ้าบางคนมีปัญหาเลือดหยุดช้าอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเราจริงๆช่วยทำให้เราไม่อักเสบทำให้พังผืดมันไม่เกิดมันก็จะนม
เลยใช่ ใช่
ค่ะ
นิ่มแล้วก็ปลอดภัยไม่เกิดเสี่ยงต่อนมอักเสบหรือนมเน่านะครับ
ใช่ก็จริงๆสามเดือนแล้วเนี่ยใน ปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าเออหน้าอกเราเป็นยังไงเข้าที่การแต่งตัวหรือใด
เหมือนจริงๆเราเหมือนเหมือนเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราทำมานานกว่านี้ด้วยซ้ำค่ะ
ๆอืม
ทั้งๆที่มันเพิ่งทำมาสามเดือนแต่การใช้ชีวิตหรือการดูแลตัวเองหรือทุกอย่างอ่ะมันแบบปกติหมดเลยแต่สิ่งที่มันมีมากขึ้นคือเรากล้าแต่งตัวมากขึ้นเรากล้าจะเลือกซื้อเสื้อผ้าที่แบบเออวับๆแวมๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กล้าใส่มากขึ้นแล้วก็
อืม อื ม แต่งตัว
รู้สึกมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าเออมันก็โอเคแบบรู้สึกดีดีรู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่ตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ
อืม อืมคือตอนวินาทีที่เราใส่บิกินี่ไปเที่ยวครั้งแรกคือแบบ
คือรู้สึกเลยว่ามันไม่เหมือนทุกครั้งที่เราเคยไปเที่ยวคือเรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่เราจะใส่อะแบบปกติขนาดแค่ใส่บิกินี่อยู่กับแฟนเรายังรู้สึกเขินเลยเพราะเราไม่มีอย่างเงี้ยแต่พอ
อืม อืม อืม
พอเราแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยพอเราทำมาแล้วเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ไม่อายที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติคือไม่ได้ดูแบบไม่สมส่วนกับตัวมันดูทำไปแล้วคือรับกับสรีระมากยิ่งขึ้นแล้วก็คือส่งเสริมบุคลิกส่งเสริมภาพลักษณ์เรามากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ประมาณหนึ่งเดือนเอง
หนึ่งเดือนก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วเนาะก็ไม่แค่แบบไม่ต้องไปใช้แรงเยอะอะไรมากแล้วก็ไปเที่ยวแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้ามีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนๆที่เขากำลังหาข้อมูลอยู่เขากำลังตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำอะไรกับเขาไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือถ้าถ้าเราถ้าเราอยากทำอ่ะเราทำเลยเพราะว่าทำไว้ก็สวยไวอันนี้คือเรื่องจริงนะคะคือยังยังคิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมเราไม่ตัดสินใจทำตั้งตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอาจจะเป็นด้วยช่วงจังหวะด้วยถ้าเราทำก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้เจอที่
อืม อื ม
Dreamclinicth ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าคือตัดสินใจทำแล้วก็ดูคือจริงๆแล้วมันแทบจะไม่ต้องมีอะไรแบบว่า อันนี้คุณหมอเลยอะคือของคุณหมอคือรีวิวค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วก็ประสบการณ์เอยอะไรเอยอะค่ะคือมันเป็นตัวการันตีคุณภาพของที่นี่อยู่แล้วอะค่ะก็ทำที่นี่ถ้าเกิดจะให้พูดก็คือสะอาดปลอดภัยค่ะแล้วก็ดูแลดีมากใช่ค่ะรู้สึกว่าการทำหน้าอกมันเป็นการผ่าตัดใหญ่อะเนาะมันก็ค่อนข้างจะต้องแบบละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือตอนช่วงอาทิตย์แรกคือมาคลินิกกับแทบทุกวันเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกเลยว่าคุณหมอไม่ได้ทิ้งเคสหรือรวมถึงแอดมินที่เขาคอยแบบถามไถ่มาในไลน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็แนะนำให้ทำที่นี่คือสวยธรรมชาติค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
คิดว่าเป็นเคสที่ดีอีกอันหนึ่งนะเขาบอกว่าก็สามารถที่จะแก้ปัญหาของเขาได้เสริมหน้าอกคนที่เป็นกระดูกอกไก่กระดูกนูนกระดมห่างให้เข้ามาชิดขึ้นได้แล้วก็เป็นธรรมชาติเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ อืม
เลือกซิลิโคนที่ดีเลือกสถานที่ที่ดีก็เทคนิคการผ่าตัดที่ใช้อ่ะก็เป็นเทคนิคสองกล้องนี่แหละครับก็สามารถที่จะทำให้จัดเนื้อจัดซิลิโคนให้เข้าที่ที่สุดแล้วก็ที่สำคัญคือการเลือกซิลิโคนที่ดีก็จะทำให้พอดีกับเราได้ผล
ใช่ ค่ะ อืม
ใช่
ที่ดีไม่ใหญ่เกินตัวไม่เป็นขอบไม่เกินไม่เป็นบล็อกแล้วก็ตรงกลางก็ได้ได้ได้ทรงได้เนินได้ร่องอกที่มันสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างอย่างเคสนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณคนไข้แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครั บ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับ ขอบคุณครับ